นิยายเสียง เรื่อง เงามืดในสมอง ตอนที่หนึ่ง การเกิดขึ้นของเหตุการณ์ ในช่วงค่ำของวันหนึ่งที่โรงพยาบาลศิริราช กรณีฉุกเฉินที่น่าสะเทือนใจเกิดขึ้น นิก เด็กชายวัยสิบขวบถูกนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลหลังจากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ยังไม่มีคำตอบ โดยมีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงจนต้องเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินท่ามกลางการชุลมุนของทีมแพทย์และพยาบาลที่ต้องทำการช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วน เมื่อแพทย์ตรวจสอบการบาดเจ็บของนิก พวกเขาพบว่ามีการบาดเจ็บรุนแรงที่สมอง ซึ่งทำให้ต้องดำเนินการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน แต่สิ่งที่ทำให้ทีมแพทย์เกิดความสงสัยก็คือบาดแผลในสมองของนิกไม่ได้เกิดจากการกระทบกระเทือนตามปกติจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เขากล่าวอ้าง แต่กลับมีลักษณะที่ไม่เหมือนการบาดเจ็บทั่วไปท่ามกลางกระบวนการผ่าตัดที่สำคัญ แพทย์พบร่องรอยบางอย่างที่บ่งบอกถึงความผิดปกติ ในระหว่างการผ่าตัดนิกอยู่ในอาการโคม่าและยังไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ ทีมแพทย์พยายามรักษาเขาอย่างเต็มที่ แต่ความจริงที่อยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุครั้งนี้ยังคงเป็นปริศนา การสอบสวนเบื้องต้นไม่ได้พบหลักฐานที่ชัดเจนว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือการทำร้ายร่างกาย เมื่อข่าวการเข้ารับการรักษาของนิกถูกเผยแพร่ออกไป ผู้คนในเมืองเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กที่อายุน้อยเพียงนี้จะตกอยู่ในอันตรายได้อย่างไร การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นทันทีโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้จะนำไปสู่การเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในโลกมืดที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน ในขณะที่ทีมแพทย์ยังคงทำการรักษานิก นักสืบสาวชื่อจัสมิน ซึ่งได้รับการมอบหมายจากตำรวจให้มาดูแลคดีนี้ ได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาล เธอเริ่มทำการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าไม่เพียงแต่ความผิดปกติในอาการของนิกเท่านั้น แต่ยังมีร่องรอยบางอย่างในห้องพักของเขาที่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็นมาก่อน บันทึกเล่มเล็กๆที่ถูกซ่อนไว้ในกระเป๋านักเรียนของนิกทำให้จัสมินรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ธรรมดาภายในบันทึกนั้นมีข้อความที่คลุมเครือเกี่ยวกับการเฝ้าติดตามบางสิ่งบางอย่างที่เด็กชายอาจพบเจอ ข้อความเหล่านั้นเป็นตัวกระตุ้นให้จัสมินตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆว่านิกรู้เรื่องอะไรบางอย่างหรือไม่ ท่ามกลางความเงียบสงัดของห้องพักและเสียงอึกทึกจากการรักษาของแพทย์ จัสมินรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังชี้ไปสู่บางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าที่คาดคิดความสงสัยเกี่ยวกับการบาดเจ็บของนิกเริ่มขยายไปยังครอบครัวของเขา ผู้ที่ใกล้ชิดกับเขารวมถึงเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ นิกยังคงอยู่ในอาการโคม่าแต่การสืบสวนของจัสมินเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางคำถามมากมายที่ไม่มีคำตอบ เธอเริ่มสงสัยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และอันตรายกว่าที่คิด ตอนที่สอง ความลับในห้องพัก ในตอนเช้าของวันถัดมา จัสมินเริ่มทำการสอบสวนเบื้องต้นในห้องพักของนิกที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลแห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่มีความเงียบสงบอย่างผิดปกติ สถานที่ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์การแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมในห้องพักของเด็กชายวัยสิบขวบ เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องพักของนิก สิ่งแรกที่สะดุดตาคือบรรยากาศที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง แม้ว่าเด็กชายจะยังคงอยู่ในอาการโคม่า แต่สิ่งที่จับตามองคือการที่ห้องของเขามีร่องรอยขององค์การต่อสู้บางอย่าง ดูเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่ตรงกับสิ่งที่แพทย์รายงานไว้ก่อนหน้านี้ จัสมินเริ่มค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมในห้องพัก นอกจากการตรวจสอบอุปกรณ์การแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาแล้ว เธอยังพบว่ามีบางสิ่งที่ไม่ได้บันทึกไว้ในเอกสารทางการแพทย์ บางอย่างที่ดูเหมือนจะถูกเก็บซ่อนไว้ คำแรกที่เธอสังเกตเห็นคือการที่เครื่องเสียงในห้องของนิกถูกเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลา โดยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนเปิด ในตู้เก็บของส่วนตัวของนิกจัสมินพบกระเป๋านักเรียนของเด็กชายที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้อย่างเร่งรีบ เมื่อเธอเปิดกระเป๋าขึ้นมาสิ่งที่ทำให้จัสมินตกใจคือบันทึกเล่มเล็กๆที่ซ่อนอยู่ข้างใน ภายในบันทึกมีข้อความที่คลุมเครือและสับสน โดยมีการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและการติดตามบุคคลบางคนที่นิกสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บางอย่าง ข้อความในบันทึกระบุว่าเราไม่สามารถเชื่อใครได้ในที่นี้ และมีใครบางคนกำลังจับตาดูเรา ซึ่งทำให้จัสมินเริ่มสงสัยว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การบาดเจ็บจากอุบัติเหตุธรรมดา แต่กลับมีบางอย่างที่ลึกซึ้งและซับซ้อนซ่อนอยู่ จัสมินเริ่มตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการที่บันทึกนี้ถูกเก็บไว้ในกระเป๋าของนิกอย่างมิดชิด เธอเริ่มพยายามเชื่อมโยงข้อความเหล่านี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แม้ว่านิกจะยังคงไม่สามารถตื่นจากอาการโคม่าได้ แต่นี้อาจเป็นข้อมูลสำคัญที่เธอสามารถใช้ในการสืบสวนต่อไป ระหว่างที่เธอกำลังตรวจสอบบันทึกอย่างละเอียด จัสมินก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจที่กำลังตรวจสอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของนิก เมื่อจัสมินเดินทางไปที่โรงเรียนเพื่อสอบถามเพิ่มเติม เธอพบว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติในแวดวงของเพื่อนนักเรียนของนิก ในระหว่างการสัมภาษณ์เพื่อนๆของนิกจัสมินได้ยินข้อมูลที่ทำให้เธอสังเกตเห็นว่าเด็กชายคนนี้อาจเคยรับรู้บางสิ่งที่อันตรายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา นักเรียนบางคนกล่าวถึง เปา เพื่อนสนิทของนิกที่มักจะมาพบเขาอยู่เสมอแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเปากลับหายไปจากโรงเรียนอย่างลึกลับ ไม่มีใครทราบว่าเขาหายไปไหน เมื่อจัสมินกลับมายังโรงพยาบาลเธอเริ่มมีความรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังพาเธอไปสู่ปริศนาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ขณะที่นิกยังคงอยู่ในอาการโคม่า บันทึกและคำพูดจากเพื่อนๆของเขาอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ จัสมินเริ่มเชื่อว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในบันทึกของนิกอาจเชื่อมโยงกับการหายไปของเปา และความลึกลับที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ความสงสัยในตัวเปาและเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนอุบัติเหตุของนิกทำให้เธอตัดสินใจว่าเธอต้องสืบหาคำตอบให้ได้ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่อันตรายและเต็มไปด้วยเงื่อนงำที่ยากจะเข้าใจ ตอนที่สาม การเชื่อมโยงกับครอบครัว จัสมินเริ่มสืบสวนอย่างจริงจังเกี่ยวกับความเป็นมาของนิกและครอบครัวของเขา หลังจากที่ได้ข้อมูลจากบันทึกในกระเป๋านักเรียนของเด็กชายที่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญ ในขณะเดียวกันเธอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเริ่มคิดว่ามีบางสิ่งที่ไม่ตรงกับคำอธิบายของอุบัติเหตุที่บอกว่าเกิดจากการขับรถชน วันถัดมาจัสมินไปเยี่ยมบ้านของนิกเพื่อสอบถามข้อมูลจากครอบครัวของเขา เมื่อถึงบ้านจัสมินได้พบกับพ่อของนิกซึ่งเป็นชายวัยกลางคนชื่อ พีท พีทดูเหมือนจะเป็นคนที่มีท่าทางเยือกเย็นและไม่ค่อยแสดงออกทางอารมณ์ จัสมินสังเกตเห็นว่าเขามีท่าทางตึงเครียดและอาจกำลังพยายามปกปิดบางสิ่ง พีทบอกกับจัสมินว่าเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านวันที่เกิดเหตุเพราะต้องไปทำงานต่างจังหวัด และเพิ่งได้รับข่าวจากโรงพยาบาลหลังจากที่ลูกชายเขาถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล เมื่อจัสมินถามเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น พีทยืนยันว่าเขาก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกชายของเขาถึงได้รับบาดเจ็บรุนแรงเช่นนี้ เขาบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับลูกชายมาก่อน และไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับครอบครัว จัสมินเริ่มมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจน เพราะท่าทีของพีทดูไม่ค่อยสอดคล้องกับการเป็นพ่อที่กำลังตกใจและกังวลเกี่ยวกับลูกชายที่บาดเจ็บ เธอตัดสินใจขอพูดคุยกับแม่ของนิก แอนนา ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ดูอ่อนแอและเศร้าหมอง จัสมินพบว่าแอนนาไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ได้เช่นกัน เธอบอกแค่ว่าไม่มีอะไรผิดปกติในครอบครัว ก่อนที่จะหลบหลีกการตอบคำถามที่ลึกซึ้งเกินไป หลังจากที่เธอคุยกับพ่อและแม่ของนิก จัสมินรู้สึกถึงความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวนี้ ทุกคำตอบที่ได้ยินดูเหมือนจะคลุมเครือ และการหลบเลี่ยงคำถามของพวกเขายิ่งทำให้เธอสงสัยมากขึ้นว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ครอบครัวของนิกดูไม่สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชาย ในขณะที่การสอบสวนของจัสมินดำเนินไปต่อ เธอก็เริ่มเข้าใจว่าอาจมีความสัมพันธ์บางอย่างระหว่างนิกและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา บางทีอาจมีความขัดแย้งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่ไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะหรือกับเจ้าหน้าที่ จัสมินเริ่มสงสัยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนิกอาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ลึกซึ้งภายในครอบครัวของเขา การตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับครอบครัวของนิกทำให้จัสมินได้รู้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางการเงินของครอบครัว ทั้งคู่มีปัญหาทางการเงินอย่างรุนแรง ซึ่งอาจเป็นแรงจูงใจให้พวกเขาทำสิ่งที่ผิดปกติ แม้ว่าพีทและแอนนาจะปฏิเสธจากการตรวจสอบเบื้องต้นเกี่ยวกับบัญชีธนาคารของพวกเขาก็เริ่มเผยให้เห็นการเคลื่อนไหวทางการเงินที่ผิดปกติจัสมินสงสัยว่าอาจมีบางสิ่งที่พวกเขาพยายามปกปิดเกี่ยวกับการเงินของครอบครัว ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกชายได้รับบาดเจ็บ จัสมินยังคงติดตามร่องรอยของการเคลื่อนไหวทางการเงินอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะถามคำถามที่ลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวของนิก การเชื่อมโยงระหว่างอุบัติเหตุและสถานการณ์ทางการเงินเริ่มทำให้เธอเข้าใจว่าเรื่องนี้อาจจะซับซ้อนมากกว่าที่คิดและความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา แต่การสืบสวนไม่ได้ง่ายดายเมื่อจัสมินเริ่มขุดลึกลงไปในเรื่องนี้ ครอบครัวของนิกเริ่มมีปฏิกิริยาตอบโต้ในทางลบ พวกเขามีท่าทีกดดันเธอให้หยุดการสอบสวน และไม่อยากให้คำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยอีกครั้ง ความตึงเครียดในครอบครัวนี้กำลังจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการไขปริศนาอันมืดมิดนี้ ตอนที่สี่ เพื่อนร่วมชั้นที่หายไป หลังจากที่จัสมินได้พูดคุยกับครอบครัวของนิก และเริ่มมีความสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอก็หันไปมองยังสภาพแวดล้อมที่นิกเคยใช้ชีวิตอยู่ ก่อนอุบัติเหตุเพื่อนๆของนิกในโรงเรียนก็กลายเป็นอีกหนึ่งจุดที่จัสมินต้องให้ความสนใจ การสอบถามจากเพื่อนๆที่โรงเรียนกลายเป็นขั้นตอนถัดไปที่จัสมินต้องทำเพื่อค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างนิกกับสิ่งที่เกิดขึ้น จัสมินเดินทางไปยังโรงเรียนของนิกในวันถัดมา หลังจากที่ได้ข้อมูลจากบันทึกในกระเป๋านักเรียนของเขา ซึ่งกล่าวถึงเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อ เอริก โดยบันทึกระบุว่าเอริกเป็นเพื่อนที่มีความสำคัญต่อชีวิตของนิกและมักจะคอยช่วยเหลือเขาในหลายๆด้าน ทั้งในเรื่องการเรียนและกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียน จัสมินรู้สึกว่าเอริกอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่อาจเชื่อมโยงกับอุบัติเหตุของนิก ในขณะที่จัสมินพยายามพูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้นของนิกหลายคน เธอก็ได้รู้ว่าเอริกหายตัวไปจากโรงเรียนในช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ทำให้นิกได้รับบาดเจ็บ บรรดาเพื่อนๆของนิกบอกว่าเอริกไม่มีท่าทีผิดปกติหรือเครียดใดๆก่อนที่จะหายไป พวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของเอริก จนกระทั่งวันที่เขาหายไปอย่างลึกลับ เขาไม่เคยบอกใครว่าทำไมถึงหายไป หรือว่ากำลังทำอะไรอยู่แต่หลังจากนั้นนิกก็ดูเครียดขึ้นมาก เพื่อนคนหนึ่งกล่าว จัสมินเริ่มรู้สึกว่าการหายไปของเอริกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แน่นอนว่าเขาน่าจะรู้เรื่องบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ และอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ทำให้นิกตกอยู่ในอันตรายอย่างรุนแรง เมื่อจัสมินตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอริกและการหายตัวไปของเขา เธอพบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับครอบครัวของเอริก พ่อแม่ของเอริกมีประวัติการทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง ที่มีลักษณะการทำงานที่ปิดบังและลึกลับ ชื่อของโรงงานนั้นดูเหมือนจะไม่ได้รับความสนใจจากสื่อหรือเจ้าหน้าที่ทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามจัสมินพบว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับความไม่ปกติที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้น การที่เอริกหายไปอย่างลึกลับก่อนที่นิกจะได้รับบาดเจ็บนั้นทำให้จัสมินเริ่มตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคน และสิ่งที่เอริกอาจรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในโรงเรียนที่นิกพยายามจะสืบหาก่อนเกิดอุบัติเหตุ ในขณะที่จัสมินกำลังสอบสวนเรื่องราวเกี่ยวกับเอริก เธอก็เริ่มค้นพบเบาะแสบางอย่างจากห้องเรียนของนิก พบว่ามีการส่งข้อความลึกลับระหว่างนิกและเอริกก่อนที่เขาจะหายตัวไป ข้อความในโทรศัพท์มือถือของนิกที่ถูกยึดมาโดยตำรวจปรากฏขึ้นในคอมพิวเตอร์ของจัสมิน ข้อความบางข้อความบ่งชี้ว่าเอริกอาจรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับนิก มันไม่ปลอดภัยแล้วนิกพวกเขากำลังจับตามองเรา ข้อความนี้ถูกส่งจากเอริกไปยังนิกในช่วงเวลาที่นิกเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียน จัสมินรู้สึกว่าการหายตัวไปของเอริกอาจจะเกี่ยวข้องกับการปกปิดบางอย่างที่สำคัญ และเธอเริ่มตั้งสมมุติฐานว่าเอริกอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดเผยความลับบางอย่างที่อาจเป็นอันตรายต่อทั้งนิกและตัวเขาเอง ในขณะที่จัสมินเตรียมที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเอริกและสถานที่ที่เขาหายไป ความรู้สึกของเธอก็เริ่มมองไปที่เรื่องใหญ่ขึ้น เรื่องราวที่อาจเกี่ยวข้องกับองค์กรลับหรือการกระทำที่ผิดกฎหมายที่ซับซ้อน ซึ่งอาจเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เอริกต้องหลบหนีไป ตอนนี้จัสมินรู้สึกว่าความลึกลับที่เกี่ยวข้องกับนิกและเอริกเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ทุกคำตอบที่ได้มาเริ่มชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดเผยบางสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเงามืดที่ไม่มีใครรู้จัก ตอนที่ ห้า ความลับของโรงงานลับ การสืบสวนของจัสมินเริ่มคลี่คลายไปสู่เส้นทางที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เมื่อเธอพบว่าเอริกหายตัวไปไม่นานหลังจากที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับนิกเกี่ยวกับบางสิ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ข้อความสุดท้ายที่เอริกส่งให้กับนิกในโทรศัพท์มือถือบ่งชี้ถึงความไม่ปลอดภัยบางอย่างที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ แต่เอริกกลับหายไปโดยไม่มีร่องรอย กลายเป็นการล่องหนที่ยิ่งเพิ่มความสงสัยให้กับจัสมิน ข้อมูลที่จัสมินสืบหาเกี่ยวกับครอบครัวของเอริกทำให้เธอพบโรงงานแห่งหนึ่งที่มีลักษณะปิดลับ และอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โรงงานนี้ตั้งอยู่ในย่านที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง หรือรู้จักแม้แต่ในข่าวท้องถิ่น และเป็นโรงงานที่มีลักษณะการทำงานที่ค่อนข้างผิดปกติ ไม่มีข้อมูลมากนักเกี่ยวกับการผลิตหรือสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ จัสมินจึงตัดสินใจที่จะไปที่โรงงานนี้เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม หลังจากที่ตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่และผู้คนในโรงงาน จัสมินพบว่ามีการจ้างงานบางคนที่มีความเกี่ยวข้องกับองค์กรลับในอดีต ซึ่งเจ้าหน้าที่หลายคนในโรงงานถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการผิดกฎหมายในพื้นที่ต่างๆ เธอเริ่มสงสัยว่าเอริกอาจรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ผิดปกติในโรงงานนี้ และการหายตัวไปของเขาก็คือการหลบหนีจากบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่จัสมินเข้าไปตรวจสอบโรงงาน เธอพบหลักฐานบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเอริกเคยทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่มาก่อน และเคยมีการพูดคุยกับบางคนในโรงงานเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพบเห็น ความสงสัยที่จัสมินมีเกี่ยวกับการหายตัวไปของเอริกเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงงานนี้ที่อาจเป็นคำตอบที่เธอไม่อยากรับรู้ ในช่วงบ่ายวันนั้นจัสมินได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวลับที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในโรงงาน ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ ลินดา ซึ่งเคยทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในโรงงานนี้เผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องปิดลับภายในโรงงาน ตามคำบอกเล่าของลินดาเธอเห็นบางสิ่งที่น่าสงสัยในห้องที่พนักงานไม่สามารถเข้าไปได้ ซึ่งสิ่งนั้นอาจเกี่ยวข้องกับการทดลองบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยออกสู่สาธารณะได้ พวกเขากำลังทำการทดลองบางอย่าง เกี่ยวกับการควบคุมความคิด และเอริกก็เริ่มสงสัยว่าเขาอาจจะถูกนำมาเกี่ยวข้องกับมัน ลินดาพูดด้วยน้ำเสียงกังวลขณะที่เธอเล่าเรื่องราวที่ทำให้จัสมินรู้สึกทึ่ง เมื่อได้ยินคำพูดของลินดาจัสมินเริ่มทำการสืบสวนเบื้องลึกเกี่ยวกับการทดลองที่กล่าวถึงนั้น และเธอเริ่มเชื่อมโยงมันกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและครอบครัวของนิก การทดลองที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมจิตใจอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เอริกหายตัวไป เพราะเขาอาจได้ค้นพบบางสิ่งที่เกินขอบเขตขององค์การเข้าใจ จัสมินรู้สึกว่าการหายตัวไปของเอริกอาจเป็นการพยายามหลบหนีจากการถูกใช้ในการทดลองเหล่านี้ ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับการบาดเจ็บของนิก และเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต จัสมินเริ่มเข้าใจว่าเบื้องหลังทั้งหมดนี้อาจเป็นการปกปิดขององค์กรลับที่มีกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย แอลมันอาจเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเด็กเพื่อใช้ในโครงการทดลองที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ จัสมินตัดสินใจที่จะติดตามเบาะแสนี้ไปให้ถึงที่สุด แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับเธอเอง ขณะเดียวกันเธอก็พยายามหาทางติดต่อกับเอริกอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเขายังปลอดภัยและสามารถให้ข้อมูลที่สำคัญในการไขปริศนาอันมืดมิดนี้ได้ ในที่สุดเธอเริ่มมองเห็นร่องรอยบางอย่างที่เชื่อมโยงไปยังกลุ่มคนลึกลับในเงามืดที่ไม่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผยออกมา ตอนที่ หก การเผชิญหน้าในเงามืด จัสมินรู้สึกได้ว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ทวีความเสี่ยงขึ้น เมื่อเธอพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีองค์กรลับที่ดำเนินการเกี่ยวกับการทดลองเกี่ยวกับจิตใจและความทรงจำ ซึ่งเชื่อมโยงไปยังเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับนิกและเอริก การหายตัวไปของเอริกไม่ใช่แค่ความบังเอิญ และนิกก็อาจเป็นเป้าหมายถัดไปในแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ในคืนหนึ่งหลังจากที่จัสมินได้ข้อมูลจากลินดาเกี่ยวกับการทดลองในโรงงาน เธอได้รับข้อความจากแหล่งข่าวลับที่บอกว่าเธอควรระมัดระวังตัวให้ดี ข้อความนั้นเขียนว่า พวกเขากำลังจับตามองเธอมากขึ้นทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป จัสมินไม่สามารถละเลยข้อความนี้ได้เธอเริ่มรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นและรู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความอันตราย เธอตัดสินใจไปยังที่ตั้งของโรงงานในคืนหนึ่ง เพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแต่การกระทำนี้ทำให้เธอตกอยู่ในกับดัก เธอพบว่ามีคนติดตามเธอและคอยเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ขณะเดินไปถึงประตูหลังของโรงงาน จัสมินได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่ตามมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปมองเธอพบกับชายชุดดำคนหนึ่งที่ยืนอยู่ห่างๆดูเหมือนจะไม่ต้องการให้เธอเข้าไปในพื้นที่นั้น จัสมินพยายามหาทางหลบหนีจากชายชุดดำ แต่ไม่นานเธอก็ถูกจับกุมโดยกลุ่มคนที่ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด พวกเขานำตัวเธอไปยังห้องลับภายในโรงงานที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ห้องนั้นถูกปิดกั้นด้วยประตูที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างสูง และมีเครื่องมือทางการแพทย์และอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของการทดลอง คุณรู้มากเกินไปแล้ว เสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้นในห้องมืด ขณะที่จัสมินถูกผลักให้ยืนตรงหน้าผู้ชายในชุดคลุมขาวที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าของกลุ่ม เขามองเธอด้วยดวงตาที่เยือกเย็นและไม่แสดงอารมณ์ใดๆ คุณต้องการอะไรจากฉัน จัสมินถามด้วยเสียงที่ยังคงมั่นคง แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความกลัว เรารู้ว่าเธอกำลังสืบสวนเกี่ยวกับนิกและเอริก และเราไม่สามารถให้เธอเปิดเผยความลับที่เราเก็บซ่อนไว้ หัวหน้าคนดังกล่าวตอบขณะที่เขาหยิบเอกสารบางอย่างขึ้นมาจากโต๊ะทำงาน จัสมินได้แต่ตั้งคำถามในใจเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูด เมื่อเธอเห็นเอกสารนั้นมันเป็นบันทึกเกี่ยวกับการทดลองทางจิตวิทยา และมีชื่อของนิกและเอริกอยู่ในนั้น ข้อมูลทั้งหมดบ่งชี้ว่าเด็กทั้งสองถูกคัดเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองที่เกี่ยวข้องกับการปลูกฝังความทรงจำเทียมและการควบคุมจิตใจ การทดลองนี้ไม่ได้แค่เกี่ยวข้องกับการบังคับให้พวกเขาทำตามคำสั่ง แต่ยังเกี่ยวกับการลบล้างความทรงจำบางอย่างด้วย หัวหน้ากล่าวตอบพร้อมกับยิ้มเยาะ จัสมินไม่สามารถยอมแพ้ได้ เธอเริ่มรวบรวมข้อมูลที่เธอเห็น และรู้ว่าเธอต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนที่จะสายเกินไป การเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกถึงความลึกลับและอันตรายที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังการทดลองนี้ และเธอก็รู้ว่าเธอกำลังเข้าใกล้การเปิดเผยความจริงที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่หัวหน้าคนดังกล่าวพยายามข่มขู่เธอเพื่อให้หยุดสืบสวน จัสมินก็ได้สังเกตเห็นบางสิ่งที่อาจเป็นช่องทางหลบหนี เธอใช้ทักษะการหลบหนีและความรวดเร็วที่เธอมีหลบหนีออกจากห้องลับไปได้สำเร็จ แต่ก่อนที่เธอจะออกจากโรงงานได้ เธอได้ยินเสียงของกลุ่มคนที่ตามหลังเธออย่างใกล้ชิด การเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้จัสมินรู้ว่าเธอกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่เธอคิดและคนที่เธอเชื่อว่าเป็นฝ่ายดีอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด การหลบหนีในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเธอรอดพ้นจากภัยคุกคาม แต่มันกลับยิ่งทำให้เธอเข้าใจว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความลับที่ร้ายแรง และความเป็นไปได้ที่น่ากลัวกำลังรอเธออยู่ในทุกย่างก้าว